สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแชร์นะคะ ผิวหน้าใสนะคะ ภายในหนึ่งนาทีนะคะ สูตรนี้ดังมากในแอป ติ๊กต๊อก นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวลองมาดูนะคะว่าเราใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะคะทำให้ผิวหน้าใสภายในหนึ่งนาทีนะคะ เราจะใช้กาแฟนะคะสำเร็จรูปนะคะ ใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ วันนี้เราเลือกเบอร์ดี้มานะคะ เป็นกาแฟสำเร็จรูปนะคะที่ใช้ แล้วก็มีมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศ แล้วก็จอร์นสันนะคะ จอร์นสันเบบี้ออยล์นะคะ แล้วก็มีมะนาวค่ะ มะนาวสด อันนี้คั้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่เลยค่ะ
ชายนอนกลางวันใช่ไหม มันไม่นอน
ใส่ไปเลยนะคะเพื่อนๆ ใส่ไปทั้งซองเลยค่ะ แล้วก็จอร์นสันนะคะ เบบี้ออยล์นะคะ
หน้าด้านเนาะมันเนาะ มันหน้าด้านเนาะ โอ้โห
ใช้นะคะเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ
ใครมัน
ประมาณหนึ่งช้อน
ฝากที่ไหนอะมัน
ใส่ลงไปเลยค่ะ
ใครให้ใครไปซื้อ
แล้วก็น้ำมะนาวสดนะคะ ที่คั้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใส่ประมาณเท่าๆกันหนึ่งช้อนนะคะ นี่ค่ะ ปริมาณเท่ากันนะคะ เพื่อนๆใส่ลงไปเลย
ใจมีบอก
สูตรนี้ดังในแอป ติ๊กต๊อก มากๆเลยนะคะเพื่อนๆ
ยา
แล้วก็มะเขือเทศค่ะ บีบน้ำมันเลยไปนะคะเพื่อนๆ บีบน้ำบีบลงไปเลย
เออของมันโหวตมันโวยวายนี่นะมันจะเอาไว้คุยกับ
แล้วก็ช้อนนะคะ คน ให้เข้ากันนะคะ
มันของเล่นมันของโอ้ ไอ้นั่นจะมายกแม่นะ
ใช้ไม่หมดนะคะเพื่อนๆนะคะ เราสามารถนะคะ เก็บแช่ตู้เย็นนะคะ ไว้ใช้ครั้งหน้าต่อไปได้เลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูมือนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมมือ สครับมือไปก่อนนะคะ
แม่ไม่นอนในห้องแล้ว อ๋อ ทีนี้ มันแล้วมันกวนไหมตอนคืน มันกวนกันเนี่ยมันเสียงดังไหม
สูตรนี้เห็นผลไวมากๆค่ะเพื่อนๆ
ใช่หมายถึงตอนกลางคืนนะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มสครับหน้านะคะเพื่อนๆ ควรจะสครับนะคะอาทิตย์หนึ่งนะคะสักสองครั้งนะคะเพื่อนๆ
เออไวก่อนนะมันไม่นอนตอน
สครับลงไปเลย
มันพักแล้ว มันไม่นอนตอนคืนมาหลายวันแล้ว ไปนะ ใช่ไงใช่
ทิ้งไว้นะคะประมาณ ห้า นาทีนะคะ แล้วก็ไปล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ เดี๋ยวจะมา มาพบกับความเปลี่ยนแปลงของใบหน้านะคะ ขาวใสภายในหนึ่งนาทีเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่เชื่อเราลองไปดูนะ หลังจากนะคะไปทำความสะอาดผิวหน้ามานะคะ จะพบกับความเปลี่ยนแปลงค่ะเพื่อนๆ มันจะขาวใสนะคะ ขึ้นนะคะ ไปลองทำนะคะ สูตรดังในแอป ติ๊กต๊อก